สวัสดีครับ วันนี้รายการ โอ จี อาร์ นะครับ จะมาสอนวิธีการทำควิกซูมนะครับ เอาละครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ หนึ่งเลยครับ <coughs> หุ่นที่มีนี่ครับ ปืน sniper อย่างนี้ครับ อย่างเช่นหุ่นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นหุ่นอะไรก็ได้ครับ ขอให้มีปืน sniper นะครับ อย่างนี้ครับ วิธีก็ง่ายมากครับ แต่ต้องอาศัยความเร็วนิดนึงนะครับ วิธีคือกระโดด shift แล้วก็ยิงนะครับ เอาละครับ มา เดี๋ยวลองนะครับ กระโดด shift ยิงย้ำว่าต้องเร็ว ต้องเร็วๆนะครับ เร็วจริงๆ เมื่อกี้นะครับ เอาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเร็วมาก ถ้าเป็นการยิงซูมแบบธรรมดามันอย่างนี้ แล้วก็ต้องรอนะครับ กดชิปออกมาเลยไม่ได้นะครับ มันต้องรอสักแป๊บหนึ่ง แต่นี่พอยิงเสร็จแล้วก็ ออกจากโหมด sniper ได้เลย อ่า นะครับ ควิกซูม ลองทำแบบนี้ครับ ลองยิงใส่พวกหุ่นสาคูนะครับ กดล็อกเป้าครับ กระโดด shift ยิงครับ อย่างนี้ อ่า กระโดด shift ยิง เอาเฮีย กระโดดแค่นิดเดียวครับ จิ้มแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ จิ้มแล้วก็ shift เลย จิ้มปุ๊บ กระโดดปุ๊บ ได้ประมาณนี้ครับ อย่างนี้ ประมาณนี้ นี่คือที่กระโดดนะครับ กระโดดปุ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ กดก็คือกด spacebar ปุ๊บปล่อยเลยนะครับ กดจึ๊กปล่อยเลย จึ๊ก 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 อย่างเงี้ย แล้วก็ shift แล้วก็ยิง เอาเฮียวืด อ่า นะครับ <coughs> กระโดด shift ยิง ลองไปฝึกกันนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากแต่ก็ว่าวบ่อยมากครับ กดไม่ติด ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ อาจจะกดไม่ติดบ้างนะครับ ไม่ ไม่ใช่พวกเซียนขั้นเทพนะครับ ผมก็แค่กากๆธรรมดานะครับ เอาเห็นไหมครับ ว่าวแล้วครับ นี่ครับ ควิกซูม อย่างนี้ครับ อืม เห็นไหมครับ สังเกตพอซูมปุ๊บรีบกลับมาเลยเห็นไหม อย่างนี้ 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 อ้าวเหี้ย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ ดูตรงกระสุนนะครับ ตรงกระสุน sniper ตรงนี้นะครับ พอซูมเสร็จมันจะรีบโหลดเลย เห็นไหม ซูมปุ๊บมันโหลดปั๊บเลย ก็คือซูมปุ๊บกูยิงเลยอย่างนั้นนะครับ เอาเหี้ย อืม อย่างเงี้ย อ่า ไม่ยากครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไก่ก็ได้นะครับ ขอบอก บ๊ายบายครับ